สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมานำเสนอข่าว โลกมวยปล้ำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ หลังจากที่หายไปนานในเรื่องของการทำข่าวช่วงนี้นะครับ ก็เพิ่งจะเห็นข่าวน่าสนใจหลาย ๆ อันนะฮะก็เลยกลับมาทำนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะครับ Aleister Black ครับกำลังจะกลับมานะครับ wwe มีรายงานว่ากำลังวางแผนให้ Aleister Black เนี่ยกำลังจะกลับมานะครับแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยว่าเมื่อไหร่ แต่ว่าเป็นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ และการกลับมาครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกิมมิคหรือ character เล็กน้อยนะครับผม Aleister Black เนี่ยปล้ำแมตช์สุดท้ายนะครับ โดยการแพ้ให้กับเควินโอเว่นใน No ดี คิว Match หรือว่าแมตช์ที่ไม่มีกติกานั่นเองนะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ใน Raw นะครับ ก่อนที่จะถูกย้ายไปที่ smackdown ในคืนเดียวกันนะครับ แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏตัวบนหน้าจอทีวีอีกเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆของ Aleister Black นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าเสียดายฝีมือของเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวก็กำลังจะกลับมานะครับผมข่าวต่อไปครับ Tag Team Championship Match นะครับใน smackdown สัปดาห์นี้นะครับจะมีการป้องกันแชมป์ Tag Team นะครับโดยที่ Dolph Ziggler และ Robert Roode เนี่ยจะป้องกันแชมป์กับ The Street Profit นะครับผมส่วนอีกแมตช์ที่ประกาศออกมาแล้วก็คือ Otis นะครับจะเจอกับ Rey Mysterio โดย Rey Mysterio เนี่ยโพสต์ผ่าน Twitter ว่าทีม Mysterio จะเจอกับทีมของ Alpha Academy นะครับผมก็สามารถติดตามได้ในวันศุกร์ตามเวลาของอเมริกานะครับผมหรือก็คือเช้าวันเสาร์ในบ้านเรานั่นเองนะครับผมข่าวต่อมาครับทุกคน Booker T ครับบอกว่าเราต้องการคนอย่าง The Miz อีก ห้าสิบ คน Booker T นะครับพูดถึงแมตช์ใน WrestleMania สามสิบเจ็ด ระหว่าง Bad Bunny Damian Priest เจอกับ The Miz แล้วก็ John Morrison นะครับ Booker T บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลืออะไรในเรื่องนี้ได้นะครับ ได้แต่ภาวนาว่าให้มันผ่านไปได้ด้วยดี แต่เขากลับตื่นเต้นมากที่เห็น Bad Bunny ใส่ Bunny Destroyer นะครับได้อย่างสวยงาม Booker T บอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆ และคุณสามารถรับรู้ได้เลยว่าเขาสนุกและภูมิใจกับมัน เด็กหนุ่มที่โตมาจากเปอร์โตริโกไม่คาดฝันว่าเขาจะได้ขึ้นปล้ำใน WrestleMania แต่เมื่อมันเกิดขึ้นการเตรียมพร้อมคือความโชคดีอย่างเดียวที่เขามี และเขาเตรียมตัวมาอย่างหนัก และออกไปทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนของ The Miz และจอห์นมอริสันเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสามารถมาก ผมให้คะแนนเขาเต็ม สิบ เลยจากการปล้ำในแมตช์นี้ พวกเขาสร้างสรรค์มันได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้มันพิเศษสุดๆ The Miz คือนักรบที่แท้จริงเขาไปได้ไกลมากๆ ในสิ่งที่เขาทำอยู่ เขาได้สู้กับ Bad Bunny และ Damian Priest และมันออกมาวิเศษจริงๆ เราต้องการคนอย่าง The Miz และจอห์นมอริสันอีก ห้าสิบ คนในธุรกิจนี้ นะครับผมข่าวต่อมาครับทุกคน รอนด้า เลาซี่ครับอยากกระทืบไนอาแจ็ค รอนด้า เลาซี่ได้ไปออกรายการ Table Talk นะครับโดยถูกถามว่าเธออยากจะสู้กับใครนะครับเมื่อกลับมายัง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี รอนด้า เลาซี่บอกว่าคนที่ฉันอยากจะสู้ด้วยเนี่ยคือไนอาแจ็คเพราะเธอแข็งแรงมากๆฉันไม่ต้องกังวลว่าฉันจะทำเธอบาดเจ็บฉันรู้สึกว่าถ้าเราได้สู้กันเนี่ยมันจะต้องเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม พวกเราเองเนี่ยเคยมีบทบาทกันมาบ้างแล้วแต่ตอนนี้เรื่องราวเหล่านั้นมันจบลงไปแล้ว ฉันชอบเวลาที่มีคนแข็งแกร่งอยู่บนเวทีเพราะฉันจะได้ใช้ทักษะของฉันจริงๆและอีกคนหนึ่งที่ฉันอยากร่วมงานด้วยก็คือเรียริปลีย์ ยังไงก็ตามฉันสามารถทำงานกับใครก็ได้ แต่ฉันอยากมีโมเมนต์บางอย่างที่ฉันเท่านั้นที่สามารถทำกับพวกเขาและพวกเขาเท่านั้นที่สามารถทำได้กับฉันฉันอยากให้มันมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ในแมตช์ของเราซึ่งมีแค่พวกเราเท่านั้นที่ทำได้ ฉันคิดว่าเรียริปลีย์แล้วก็เบียนก้าบีแลเนี่ยก็น่าสนใจเพราะพวกเธอนั้นแข็งแรงจริงๆ มันทำให้พวกเราสามารถทำอะไรได้มากมายและฉันเองก็อยากจะสู้กับคนใหม่ๆบ้างเหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะครับแม้จะมีข่าวว่ารอนด้า เลาซี่กับเบกกี้ลินจะกลับมาสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับแต่ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรให้พวกเราติดตามกันนะครับเราไม่เห็นพวกเธอทั้งใน WrestleMania นะครับแล้วก็ Raw ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ นะครับผมข่าวต่อไปครับทุกคน Stone Cold Steve Austin ครับบอกถึงเหตุผลที่เขาไม่กลับมาปล้ำ Stone Cold Steve Austin นะครับได้ออกรายการ Talk is Jericho Podcast โดย Jericho เนี่ยถามเขาว่าเขาไม่คิดจะกลับมาปล้ำอย่างจริงจังบ้างหรือ นะครับ Stone Cold บอกว่า ไม่มีทางแน่นอนฉันว่าวินเองก็คงที่จะเหนื่อยที่จะชวนฉันแล้วล่ะ แต่นายก็รู้ว่าฉันรักธุรกิจนี้แค่ไหนฉันรักมันมากกว่าใคร และมันเจ็บปวดมากที่ฉันต้องเลิกทำมัน สำหรับฉันการกลับไปปล้ำอีกสักแมตช์เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องพิสูจน์อีก คนดูจะจดจำอะไรมันไม่เกี่ยวกับเงินแต่ว่าฉันเลิกปล้ำมานานเกินไปแล้วและถ้าพูดถึงการกลับมาปล้ำจริงๆมาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกัน มันจะต้องเป็นแมตช์ที่ใหญ่มากๆใน WrestleMania ฉันได้คุยกับเทเกอร์ก่อนหน้านี้เขาฝึกและพยายามรักษาตัวตลอดทั้งปีและเข้าค่ายการฝึก สามถึงสี่ เดือนเพื่อปล้ำเพียงแมตช์เดียว ถ้าจะขึ้นปล้ำฉันเองก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน ฉันต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะกลับขึ้นไปบนเวทีอีกครั้ง และในการปล้ำของฉันมันต้องไม่ใช่แบบ cinematic มันต้องเป็นการออกไปปล้ำและจบเรื่องราวหลังจากที่ปล้ำเสร็จคนดูจะเดินทางกลับบ้านและจดจำว่า Stone Cold กลับมาแล้ว และคะแนนการปล้ำก็คงได้เพียง สามจุดห้า ดาวมันคงไม่ยอดเยี่ยมพอและมันจะทำให้ทุกคนผิดหวังฉันพยายามบอกตัวเองเสมอว่าให้อยู่ให้ห่างไว้อยู่ให้ห่างไว้ นะครับนี่ก็คือคำพูดของ Stone Cold นะครับซึ่งถ้าเราเทียบในกรณีของ Undertaker ก่อนหน้านี้คำพูดของ Stone Cold ดูมีน้ำหนักและน่าเห็นใจมากๆนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากนะครับแต่เขาอยากกลับมา โดยที่สมศักดิ์ศรีนะครับ การกลับมาที่ไม่สมศักดิ์ศรีเนี่ยมีแต่จะทำร้ายตัวเขาเองแล้วก็วงการมวยปล้ำนะครับ คล้ายกับ Undertaker ก่อนหน้านี้ที่คนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าควรจะหยุดได้แล้วนะครับ อย่างตอนที่ Undertaker ปล้ำใน Super Showdown นะครับ สู้กับ Triple H Shawn Michaels หรือว่าตอนที่ Undertaker เนี่ยสู้กับ Goldberg นะครับ คนดูก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Undertaker ควรจะหยุดได้แล้ว ซึ่งทำลายภาพลักษณ์ของวงการมวยปล้ำแล้วก็ตัวของ Undertaker เองด้วยนะครับ Stone Cold เองก็คงไม่อยากให้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ แล้วเขาก็คงไม่อยากทำให้แฟนๆเนี่ยผิดหวังนะครับผมข่าวต่อไปครับ ยังบักพูดถึงเรื่องของการที่ aew เนี่ยมีกลุ่มมากเกินไปนะครับ ยังบักได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ ที วี Insider นะครับ เรื่องของการที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่า aew เนี่ยมีกลุ่มในค่ายมากเกินไปนะครับ นิกแจ็กสันนะครับบอกว่าใน New Japan ProWrestling เนี่ยมีการสร้างกลุ่มขึ้นมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในปัจจุบัน ผมเห็นว่ามันเป็นไปได้ แต่แฟนๆฝั่งอเมริกาเนี่ยคงไม่เคยเห็นกลุ่มที่มากขนาดนี้มาก่อน ปกติเนี่ยพวกเขาจะใช้แค่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มต่อสมาคม การมีกลุ่มเนี่ยมันทำให้การทำงานง่ายขึ้น คุณสามารถใส่คนเข้าไปในกลุ่มต่างๆได้ และถ้าคุณไม่มีกลุ่มอยู่ คุณจะอยู่ตัวคนเดียว และนั่นจะทำให้การทำงานเนี่ยเป็นเรื่องยาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงมีกลุ่มมากมาย มันง่ายต่อการทำงาน แมตต์แจ็กสันนะครับก็เสริมขึ้นมาว่าเมื่อคุณไม่มีชื่อเสียง การสร้างกลุ่มเป็นทางเดียวที่จะทำให้คุณขึ้นสู่แนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แฟนๆจะเริ่มสนใจคุณเมื่อคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกับคนที่มีชื่อเสียง แฟนๆของยังบักจะเข้าใจดี และจะเป็นแฟนๆของพวกเราต่อไป คนที่เข้ามาแล้วผ่านไป ก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกัน เราก็จะได้เห็นพวกเขาตามอินเทอร์เน็ต มันน่าเบื่อ พวกเราก็เลยลบ Twitter ของพวกเราไป และพวกเราสนุกมากจริงๆในการทำงานตอนนี้ พวกเรารู้สึกว่าถ้าพวกคุณไม่ชอบเรา ไม่เป็นไร เราจะทำให้พวกคุณเกลียดเรามากขึ้นไปอีก ยังบักนะครับ เพิ่งป้องกันแชมป์ aew World Tag Team Champion กับ Rey Fenix นะครับ แล้วก็แพ็กได้สำเร็จใน aew Dynamite นะครับผมข่าวต่อไปครับทุกคน คริสเจริโก้บอกว่า aew เตะตูด wwe เอ็น เอ็กซ์ ที จนต้องกรีดร้องจนหนีไปจากวันพุธนะครับผมคริสเจริโก้นักมวยปล้ำจาก aew นะครับ พูดถึงการสิ้นสุดของสงครามวันพุธระหว่าง aew แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ ที เจริโก้บอกว่าพวกเราไม่เคยกังวลเกี่ยวกับ เอ็น เอ็กซ์ ที เลย พวกเขาจะทำอะไร เราไม่เคยสนใจ เรารู้ว่า เอ็น เอ็กซ์ ที ดูพวกเราว่าพวกเราทำอะไรเพื่อเอาไปใช้ในโชว์ของพวกเขา แต่นี่มันคือสงครามที่พวกเราไม่ได้ต้องการ เหตุผลที่พวกเราชนะได้เนี่ย มันเป็นเพราะพวกเราไม่เคยสนใจเรื่องของคนอื่นเลย เราไม่สนใจว่าพวกเขาทำอะไร เราสนใจแค่โชว์ของพวกเราเท่านั้น และมันประสบความสำเร็จ มันเป็นเรื่องจริงที่พวกเราอยากจะเอาชนะ เอ็น เอ็กซ์ ที เราต้องการให้พวกเขากรีดร้องและหนีไปจากวันพุธ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราก็ทำได้ ถึงแม้ใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับจะต้องย้ายไปวันอังคารก็ตาม แต่ว่าเหตุผลของการย้ายนะครับคือการที่ตารางการฉายเนี่ยไม่ลงตัวนะครับเพราะมีรายการอื่นเข้ามาแทรก ในการที่คริสเจริโกออกมาพูดแบบนี้นะครับก็คง character ของตัวเองไว้ เพราะว่าเจ้าตัวเองก็รู้ดีว่าการที่ เอ็น เอ็กซ์ ที ต้องย้ายเนี่ยเป็นเพียงเพราะเรื่องของตารางในช่องไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถ้าเราดูในเรื่องของเรตติ้งนะครับก็ต้องบอกว่าการย้ายวันเนี่ยส่งผลดีกับทั้งสองค่ายเลยจริงๆนะฮะแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น aew ซะมากกว่านะครับโดยเทียบจากเรตติ้งในคืนวันพุธที่ เจ็ด เมษายนนะครับหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอ็น เอ็กซ์ ที Takeover Stand and Deliver นะครับคนดูอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ aew Dynamite เนี่ยคนดูอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น คนถึง หกแสนเก้าหมื่น คนนะครับแต่ในเรตติ้งของสัปดาห์นี้ครับ เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับคนดูตกอยู่ที่ประมาณ แปดแสน คนนะครับ aew Dynamite เนี่ยคนดูอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น คนนะครับถ้าเทียบกันทั้งสองสัปดาห์เนี่ย aew เนี่ยจะมีคนดูเพิ่มขึ้นราว ห้าถึงหก แสนคนนะครับแต่ในฝั่งของ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยจะมีคนดูเพิ่มมาเพียง สามถึงสี่ หมื่น คนเท่านั้นนะครับถ้าเราพูดกันในเรื่องของเรตติ้งเนี่ย aew ก็ดูที่จะได้ประโยชน์ในเรื่องของตรงนี้มากกว่านะครับแต่ใน aew Dynamite สัปดาห์ล่าสุดก็สนุกจริงๆนะครับทั้งการชิงแชมป์แท็กทีมของ Young Bucks นะครับเรื่องของแมตต์ฮาร์ดี้ที่เป็น For Count Anywhere คริสเจริโก้นะครับการปรากฏตัวของไมค์ไทสันนะครับและมี moment ต่างๆอีกมากก็ดูจะน่าสนใจกว่า เอ็น เอ็กซ์ ที มากๆนะครับในขณะที่ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยมีแค่การชิงแชมป์แท็กทีมเท่านั้นเองนะครับผมก็สำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำในวันนี้นะครับก็มีข่าวมารายงานเพียงเท่านี้อาจจะมากไปน้อยไปยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ